วแฮนๆอยู่หยอกกันกับอ้าย
ใส่รอเพราะว่ามันสินั่น พอกันสิ
น้องโตเกียวกี่เดือนแล้ว ไก่ซีซี กี่เดือนแล้วนี่จะเดือนแล้ว คือเหรียญกล่องมัน คุณตาเธอกับไปหาฉันจะเศร้าคุณตาเธอไปหาพ่อคุณตาก้าง พ่อพี่น้องเกียวมาแล้ว เมื่อวานเมื่อคืนเมื่อวานอันเมื่อคืนพี่น้อง เมื่อวานเราก็สิไปอีกแล้ว ชีวิตเดินทางชีวิตเดินทางชีวิตคือการเดินทาง ชีวิตคือการเดินทางเลือดกระชอนรองเท้า เอาได้แล้วบ่
ที่อาบน้ำ
เตรียมตัวพี่น้องเตรียมตัวเก็บกระเป๋าพาลูกๆไปต่างประเทศ
บ่อัน
เดินทางไปต่างประเทศครับ พาเด็กๆเดินทางไปต่างประเทศ โอ้ยเจ้านะ เออ เล็บเรียกก็เปลี่ยนโอ้ หงายหลังได้บัด หงายหลังได้บัดนี้เจ้า บินต่างประเทศวันที่27ตอนเช้าครับ27ตอนเช้าดอนเมียง ขึ้นเครื่อง27ดอนเมียง ไหนดูตัวเองอยู่ในกล้องที่ลูกเจ้า โอ้ยเดี๋ยวน้ำลายของบันนี้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นน้ำลาย มันจะเปี้ยนจุกกระปก จุกกระปกเนี่ย สาธุสาธุ FC สาธุยกมือไหว้ยกมือไหว้เร็วยกมือไหว้ ดีในห่างเจ้าของค่ายเพลงโตเกียวนี่ เจ้าของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนี่ อันติดต่องานนั่นพี่น้องอย่าทักขอความมาหลายเด้อเฟซส่วนตัวนั่นให้โทรเอาให้โทรเอาเบอร์โทรที่ขึ้นให้2เบอร์นั่นแหละพี่น้อง เบอร์โทรที่ขึ้นให้2เบอร์นั่นนะ เพราะว่าอย่างว่าตีขันในเฟซส่วนตัวมันไม่ค่อยเห็นดอก มันจะไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อความ ฮ่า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  ฮ่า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  จะไปไหนครับท่านจะไปมันดีฟครับพี่น้องเกาะมันดีฟ เกาะมันดีฟมันใจ579เอาบอกเลฟซีเร็วบอกเลฟซีแน่แล้วเนาะ สวัสดี 28,000 ท่านสวัสดี FC หน่อยครับบอกเลข FC หน่อยเร็ว ไปกับน้องนาริตา2 คนครับรอบนี้ สวัสดีพี่ก้อยนะ ไปกับนาริตา2 คน อันนี้อยู่กับใครนี่อันนี้อยู่กับป้า อันนี้อยู่กับป้าเจ้าเด้อ อยู่กับป้าเจ้าเด้อไปย่ำไหนวะสันอัน มือแรกในโลกกรุงเทพครับ มือแรกโลกกรุงเทพวันที่26กานาริตาน่าจะไปหาแม่เพื่อนอยู่อันเวทีผมอาจจะไปส่งเวทีอะไรแล้วผมก็จะไปธุระต่อ เกี่ยวฟอนฟอนดู เกี่ยวฟอนฟอน อ้าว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 ไง ไงหลังพระควาไงหลังพระควา เด็กชายทิติพัฒน์ วาลุน ทิติน่ะซื้อพ่อพัฒน์น่ะซื้อแม่ร่วมกัน ว่าตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ เป็นหมอลำแน่นอน 100% นี่ตัวขึ้นมานี่ดูแล้วนี่ จังไรก็เปลี่ยนหมอลำในแท้พี่น้อง อ้าวแสดงไปเลย แสดงไปเลยตุงแช่ตุงแช่ตุงแช่แช่แช่ ตุงแช่แช่แช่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  ตะติ่งหน่อยตาตาตาติ่งหน่อยตุงแช่แช่แช่ตุงแช่แช่แช่ตุงแช่แช่แช่ ตุงแช่แช่แช่แช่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 แช่ตาติ่งหน่อยติ่งหน่อยติ่งหน่องหน่อย ติ่งหน่อยติ่งหน่องหน่อยติ่งหน่อยติ่งหน่องหน่อย เฮ้ยงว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 ยเฮ้ยงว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 ย ติ่งหน่อยตะติ่งหน่อยตะติ่งหน่อยชะชะ Little boy so quick. Thank you very much everybody.
โอ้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 จะมาเศร้าเขาสับข่อยเลย ไม่เกี่ยวของข่อยของเจ้าอยู่บนของเจ้าเนี่ยซีเวิร์มอยู่บน จากคิวเนี่ยครับประสาน ใครติดต่อโตเกียวมิวสิกตอนนี้ให้โทรนี้เลยนะครับให้โทรตามเบอร์นี้เลยที่ผมขึ้นให้ ผมขึ้นหน้าเพจเลยเพจค่ายเพลงเลยใครอยากเอาผู้ใดไปแน่ยังแน่จะสันแน่ก็เอาตามนั่นเลยเบอร์ 0973171393 หรือว่า 0910615769 จำว่าได้กับเบื้องหน้าเพจพี่น้อง ไปรู้หน้าเพจไปรู้หน้าเพจอุ๊ยอุ๊ยอย่ามาโป๊ออกกล้องเด้ออย่ามาโป๊ออกกล้องไลฟ์สดเด้อ
พี่จ๋าโป๊เลยพี่จ๋าโป๊เลยจ๋าผม
สาผมเนี่ย มันขึ้นไปสามกับไปสาม ใครจะได้ไปทะเลเนาะเอาน้ำทะเลมาฝากอีกเด้อ
ป้าอยากไปจังเลย ขอป้าไปด้วยหน่อยชี้
ได้ไหมคะ
ขอป้าไปด้วยหน่อยชี้ได้เที่ยวทะเลน่ะ ซื้อชุดทะเลมาฝากหน่อยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้าจะทราบพอ
ฝากหน่อยนะคะ
เจ้าจะทราบพอนี้ พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ น้ำตามันขนเหลวหรอ
ก็ขนแต่เมื่อคืนนี่คุณ
มันอยู่ใส่ มันเอาใส่ใส่ไปขนไปใส่
ก็ขนของไว้ตัวแล้วกับว่ากับ
มันจะไปเมื่อไหร่วันนี้
ก็สิบ่ไปมื้อนี้แม่ก็บ่ฮู้เพราะว่าไปบ่ทันได้เห็นลูกอยู่
มา เพราะในหนามันอยู่
ลูกมันบ่ทันได้ลูกอยู่บ่ตอนนั้นว่าแม่ก็ถามอันนั้นอยู่ท่านได้ตื่นอยู่ไปเบิ่งอยู่
นี่ไงลูกสมุดเนี่ย เฮดิโกนเฮดิโกน
นั่นล่ะปากเป็นของไม่ยังบอก เกือบไม่เขียวเฮีย
ของยังผู้ใดขับรถแม่
เข้าเจอของเข้าเจอ
เขาเตือนใช่หรอ
คาเฟ่ ไปคาเฟ่คุณอยากจะต้องอะไรบอกเฟ่ค่ะ
มันยังแหลมอยู่เลี่ยมเลี่ยมน่ะนะ
เออให้เราเขียวเฮีย
แค่เหี่ยไหมคะลูก
เหียไหมคะ
ไม่เหี่ยยังอยู่ใช่ไหมคะ แค่ไม่เหี่ยนะคะ
เออไปให้พ่อดูเหียไหม เดี๋ยวป้าเป่าผมให้
บัวอย่างนั้นหรอมัน เป็นโลก็จะดับเนี่ยครับ
เอาใส่กางเกงใส่กระโปรงมาค่ะใส่กระโปรงมาค่ะใส่กระโปรงมา เอาลูกไหม
อย่าโป๊อย่าโป๊
ไหนดูสิ
แต่กระโปรง
ไม่เป็นไรเลยฟันยังอยู่ครบ
เอาลูกไหม
อยู่รอดปลอดภัยเลยลูก
หนูมาลูก
ไปให้ป้าเป่าผมให้เร็วๆค่ะ
เร็ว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  มาใส่กางเกงค่ะเร็วมันจะสาย
อย่าไม่ทันนะไม่ทันเครื่องบิน
เครื่องบินไป
โอ้ชุดแต่ชุดเดิมเหรอสวยมาก
เราจะใส่คนอยากใส่
ชุดเดิมสวยมากเป่าผมแล้วนะคะ
มาค่ะ
ชุดเดิมใหม่
นี่
เอา
ไม่ใช่ชุดเดิม
ไงชุดเดิม
ชุดใหม่บ่
อันนี้มันได้ไม่ใช่ชุดเดิมไม่ใช่ชุดเดิม ต้องไปแบบไม่ใส่ใจติดติ๊ก
มาค่ะลุกขึ้นลุกขึ้นไปลุกขึ้น
นี่ อันไหนไม่
เดือนหน้าไม่เดี๋ยวเดือนหน้าไปแล้วนี่ลูกใครพี่น้องเดือนหน้าย่างอะไรนี่
ใส่ขาเดียวว่ะการพ่อใส่ชุดนั้นนะ
มันมาตื่นข้างมันมาลูก
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
มันมาจริงจัง ไหนเมื่อวานนี้ใครซื้อไอติมให้พี่อะไรนะ ไอซื้อไอติมให้ใคร
ให้ใครนะ พี่อะไรไม่จับ
มันบอกน้ำหน่อยเตย
เออ
เอาอันนั้นตาซื้อให้พี่บิ๊กอยู่นะมาสั่น ข้าวเนี่ยบอกว่าหนูก็ซื้อพี่เหมือนกันมาสั่นเป็นมาบอกน้ำหน่อยเตย กิฟเบบี้วอเตอร์ฮี
ก็เอาไปอีกนอนเลยลูก ไปพูดกับอีนอนเลย
กำลัง
มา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  โต๊ะผมเลยกี่แดง ใส่อยู่ เร็วค่ะเร็วค่ะจะเป็นเครื่องนะคะ
เร็วค่ะ
เพจค่ายโตเกียวมิวสิกเนี่ยใครสวนอยู่ไหมครับ
มาเร็ว เร็วจะทำเหมือนพี่แนนให้เร็วเร็ว
มีเอาอะไรลูก
ให้ป้าบอกก็ได้เร็วป้าจะทำผมให้
ทำผมไม่รู้อ่ะ
นี่เรียกเป่ามันเอาไปเป่าที่นู่นได้ไหมคะ
มาค่ะเร็วค่ะ
ให้ป้าทำได้ไหมคะ
มาค่ะพี่ต้นพี่ต้นพี่ต้นบอกให้มา
ใจพอ
ใครนะ
เดี๋ยวป้าทำให้
โอเคไปไป พี่เนี่ยเอา
มาทำผมเหมือนพี่แนน
ไป ไปไปนั่งไปไง
น้ำพีก็พีใส่หรอ